ไมคนมันหลุดเซิร์ฟหมดเลยวะ
อยากเงินเกิด เป็นพลาสติกรวม
ไม่คนมาหลุดเซิร์ฟหมดเลยวะเมื่อกี้ยังมีมา15คนเลยวะ แล้วเมื่อกี้มันออกเซิร์ฟหมดเลยวะ
พลาสติกรวมไง
ไม่ตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ย อะไร อย่านะกลัวตูดแล้วนะอย่ามันสิหมาจ้องมาจากข้างหลัง เฮ้ยตัวแบบสั้นๆ เฮ้ยกลัว ว้าว น่ากลัว ชิบหายชิบ อะไรกันกับเต้หนีดีกว่า น่ากลัวน่ากลัว เห็นเรายังวะ มันยังไม่เห็นเราโอ้ย เสียสันหลังว่ะ เพื่อนคนไทยต้องตัวเล็ก ตัวเล็กตัวเล็กอีกตัวเล็กอีก ไอ้สติอะไรวะเนี่ย ไอ้สัตว์เอ้ยจะโดนมันฆ่าไหมวะ หาป้อมปราการ หรือมันรู้เอาหนีแล้ว มาทางนี้มันไรนะ21จริง ไอ้เจ้าเชี่ยมันหายไปไหนวะ เพื่อนคนไทยล่าท้าผีคนเดียว ไอ้เหี้ยเพื่อนคนไทยแม่งล่าท้าผีคนเดียว ร้อนชิบปี ไอ้สัตว์ได้อยู่ตรงนู้นน่ะเฮ้ยไอ้สัตว์นั่นทำอะไรอยู่วะ ขนลุกว่ะ อย่าให้มันเห็นตัวเราไม่ขาไม่งั้นโอ้โหกูรู้เลยว่าทำไมมันเห็น โอ้โหกูรีบรีบเลยรีบเอาเทียนกูมาเลยเทียน ถือเทียนหนีเลย เทียนถือเทียนเพื่อป้องกันผีแล้วมันไม่ทำเพื่อ ไม่ออกเสียง
กูจะทำนะ
ยังอยู่ยังมันยังอยู่
เงียบเปิดประตูก็ไม่เปิด
เฮ้ยเชี่ย
มาก็ไม่เปิด
สัตว์ ตกใจสัตว์นั่นหมดเลย
รู้นั่งจ่ายรอจ่ายดอก เขามาเก็บดอกเงิน10 โมง
ตกใจเฮียแดงอยู่บ้านนู้นไอ้สัตว์
9 โมง 10 โมง
เฮ้ยขนลุกว่ะ
มึงไม่แน่ไม่นอนหรอก ที่ทีวีก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ทำ
แม่มันจะมาสว่างแต่มันโล่งมากเลยอ่ะ
ไอ้นี่ เขาไปแล้วอ่ะไม่เขาไปแล้วที่ดูว่าทางนู้นเขาเล่าพูดอะไรแต่งเรื่องอะไรบ้าง
ดูดิ โล่งชิบหาย
ไปก็ไม่เสนอหน้าไปต้องไปคือต้องไปจ่าย
ไอ้เช่นนั่นมันยิงกูทีเดียวตายห่าเลยนะแล้วกูก็แกล้งให้มันแบบกูตายห่ามาเกิดไม่ได้กูก็ต้องออกเซิร์ฟอะ
เข้าด้วยซ้ำ
เชี่ยหล่อนชิบหายอะ ถ้ากูตายดิกูไม่รู้เลยนะ
ยาย
เฮ้ย
แต่มันไม่ได้เข้าข้างในนะ
มันอยู่ใต้แมปปะวะ
อยู่ตรงปาก
คิบบี้ทอเลยมาช่วยกูหน่อยดิไอ้เหี้ยมึงเดินอะไรคิบบี้
ร้านยาย ต้มมันต้มอะไร
มึงกัดตูดมันก็ได้กูกลัว
ไม่รู้กิตติศัพท์ เนี่ยนามน้องสาวมันดีเป็นคนไง
ว้าว
ไม่ค่อยชอบหรอกไม่พูดคุยไปงั้นแหละ
เห็นกูยังวะ
คุยกับผัวนั่นมัน
เห็นกู
ไม่ค่อยอยากคุยเลย
ชิบหายแล้วชิบ
ผัวนะ
เฮ้ยแล้วมันเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้ว
ตัวเก่ง
โอ้โหพัง
อะไรอ่ะ
ผีหลอกผีหลอก อย่าทำกู
ตัวเก่งกาจทำเป็นเหมือน
ชิบหายแล้วเกิดใหม่โอเคกูมีแค่3ชีวิตถ้ากูเสียไป1ชีวิตเพราะไอ้ผีเวรนั่น
ชอบเกิดว่าอะไรนะ ขยันอยู่
มันก็ยังมีคนมาล่าท้าผีกับกูหน่อยกูอยู่คนเดียวกูเหงา2คนมันก็พอดีหน่อย
คนอย่างนั้นไม่ค่อยชอบ
เชี่ยผีหลอก ไอ้ชิบหายแล้วมันเห็นแล้วเฮ้ยเว้ง
พวกน้าบางทีเขา
ไหนเทียนกูวะเอามาเทียนไม่เทียนเต็ม
ไปสอนเขาไม่ยังไม่ชอบ ครอบครัวนี้
เหลือคนเดียวแล้วแม่งก็ตายหา
โอ้ยเป็นเหมือน
มันโดนผีหลอกตายหา
คนนี้ประชาชนนะถ้าโดนจับเมื่อไหร่
เอาไอ้เชี่ยนี่ออกเซิร์ฟมาทำไมอ่ะ
ตายเลย
เอาไอ้เชี่ยนี่
ตอนนั้นมา
โว้ยเชี่ยนี่ไม่สู้กับมันนี่เอาดิ
ตำรวจมาลง
กูสู้กับมันนี่
จับยา
กูปาแต่มันคืนไม่อยากเข้ามาใกล้
ลงได้โอ้เห็นตำรวจวิ่งเข้าป่าแล้ววิ่งไปชิดล้มหัวเข่าหลอกวิ่ง
จะสู้ เฮ้ย อย่าเข้ามาใกล้กู
ก็เลยไม่แบบอะไร
เตรียมปลาไปก่อนเตรียมปลาไปเลย
คนอะไรประชาชนไม่มี
ชิบหายแล้วมันจะเล่นกูแล้ว ตีหมีตีหมี
ใครคนไทยก็ส่งกลับอย่างเดียว
ตีหมีนี่ตัวกับหมี อย่ามาเลย
ไหนไม่รู้
ผมสู้กับผี
แต่ไม่รู้ จังหวัดไหน
ผมสู้กับผีเว้ย
ตัวเองนี่บัตรประชาชนเลยอยู่ไม่รู้
เนี่ยแหละ พลังแห่งลูกผู้ชายสู้กับผีจะเกือบตายห่าเนี่ย
เขาจะตีเป็นคนต่างด้าว
ไอ้เหี้ยผีมาอีกแล้ว
เขามีบัตรประชาชนใช่ป่ะ
กูเตรียมเชี่ยนี่ปาไว้ก่อนเลย
เขาเคยไปทำงาน
ผีมันตายหารอบแรก
ผู้รับเหมาเขาที่เขา
แล้วผีแม่งกระโดดปาบ
เคยไปทำร้านทองนู่นไงเคย
เขาไม่ปาดผีอ่ะ
ผู้รับเหมาที่สนิทที่รู้จักกัน
ไอ้เหี้ยแม่พูดลกอ่ะ
ไม่รู้ไงว่า
เฮ้ยชิตเอามาทำไมมันกลับมาตัวเท่าเดิมอะ
ก็ถือว่า ไม่ค่อยออกไปไหนไง
เอ้ย
ใช่ไหมล่ะ
ชิตอย่ากูเดินไม่ได้
เจ็ดนี่
ไม่กูเดินไม่ได้ตายหาเลย อันนี้นะก็รีบหนีเข้าบ้านอ่ะ ชิตไม่ของตัวเอ้ยเทียนเต็มไอชิ้นนี้ก็เต็ม ก็ต้องเอาแบบถือแต่สิ ไม่ถือใหญ่ชิบหาย ทำไมเกมนี้มันไม่มี ไอ้นี่วะ ไอ้อะไรวะ ไอ้ชิตผีผี วิ่ง ผีมันจะออกเซิร์ฟไหมวะ มึงตัวเล็กเถอะเชี่ยผี กูอยู่คนเดียวกูว่ามึงหลอนชิบหายแล้วทำไมตอนนี้มึงกระโปกจังวะไอ้เหี้ย มึงกระโปกแบบกระโปกชิบหายมึงโผล่มาแป๊บเดียวโดนฆ่าตายหายไอ้เหี้ย มีเด็ก แต่ผมไอ้นี่เว้ยผมไม่ขี้โกงผมจะใช้แค่ต้นผมจะเอาของมาฟางใส่มันด้วย อย่านะกลัวต้นไม้ฟางหน้ามึงไอ้เหี้ย โยนใส่หน้ามึงอะ เชี่ยนั่นมา ไอ้สัสมันอยู่ทางนู้น แล้วมันยังไม่ตายมันก็ฆ่าไอ้เชี่ยตัวส้นตีนคนอื่นก่อนดิ มันตายต้นไม้แล้วก็สู้กับผี อย่าเข้ามาใกล้กู ผีหลอกผีหลอน ชิ้นนี้ก็ออกเซิร์ฟ น่าจะเป็นนักปราบผีเพราะผีหายมันก็โยนทิ้ง นักปราบผีออกจากเซิร์ฟแล้วผีก็ออกจากเซิร์ฟ ทีนี้ก็หายหลอนหน่อยโอเคบ๊ายบาย